แล้วก็ชนบ ชนบชนะว่าวีเอใช่ว่าว่ะ ทุกคนวันนี้เป็นไรสงสัยตื่นเช้า เอาใหม่นะคะ ก็เพื่อนมาถึงแล้ว นางลงเรือจากท่านี้นะคะ แต่ไม่มีเรือข้ามฟาก นางต้องไปข้ามสะพานพุทธตรงนั้นจ้ะ ตลกฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Chaya's Weekend อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสายมู จะมาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล ตอนนี้อยู่ที่วัดกัลยาวรวิหารนะคะ จะมาไหว้หลวงพ่อซัมปะกง หลวงพ่อซัมปะกงก็มีประวัติยาวนานมากมาย เดี๋ยวจะไปหาประวัติแล้วจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะจ๊ะ ตอนนี้ขออนุญาตเข้าไปในวัดก่อนนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา9โมงเช้าก็รถเยอะอยู่นะ หมายถึงว่าคนก็มาเตรียมตัวไหว้พระต้นปี เข้าไปในวัดกันเลยค่ะ ฮัลโหลขณะนี้ก็รอเพื่อนมาที่วัดนะคะ ก็เลยมาหาประวัติอ่านวัดกัลยาณมิตรแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ของหลวงพ่อโต หรือว่าคนจีนจะเรียกว่าซัมปอกง จริงๆท่านเหมือนเป็นนักรบเนี่ยแหละ แล้วก็ชนะรบ ติดต่อกัน คนก็เลยยกย่องให้เป็นเทพนะคะ ซึ่งในประเทศไทยก็จะมี3ที่ มีวัดพนัญเชิง มีวัดนี้ วัดกัลยาณมิตรที่อยู่ฝั่งธน แล้วก็อีกวัดหนึ่งชื่อวัดอะไรนะจำไม่ได้แล้ว แต่ก็ทุกๆที่จะอยู่ติดน้ำหมดเลยค่ะ ก็คนส่วนใหญ่จะมาไหว้กันที่นี่ในช่วงต้นปี ทุกคนวันนี้ลิ้นเปลี้ย คนส่วนใหญ่จะมาไหว้กันในช่วงต้นปีตรุษจีนหรืออะไรอย่างนี้นะจ๊ะว่าด้วยเรื่องของโชคลาภค้าขายดี เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็มีมิตรภาพที่ดีกับทุกๆคนนะจ๊ะ เอาเป็นว่ามาไหว้เพื่อความศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ วัดนี้มีประวัติมาตั้งแต่รัชกาลที่3เลย เหมือนว่าจำชื่อท่านไม่ได้ แต่ว่าท่านเจ้าของวัดอะเป็นเพื่อนพ้องกับรัชกาลที่3แล้ว รัชกาลที่3ก็เลยตั้งชื่อวัดให้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือนจุดรวมใจของคนจีนตั้งแต่สมัยนั้นอันทิวปัจจุบันเลยจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะอ๋อแดด ก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระในอุโบสถนะคะ ก็จะมีพระพุทธต่างๆให้ไหว้ก่อนทางเข้าไป แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่ให้จุดธูปข้างนอกนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวขอCHAYA's Weekend มาไหว้พระก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าระฆังนะคะ ก็คือเป็นความเชื่อแหละว่าถ้าเราแบบว่าเคาะระฆังจะให้เราแบบดังรุ่งเรืองกังวานนะ ก็ถ้าใครผ่านมาผ่านไปก็สามารถมาแวะ เคาะระฆังข้างหลังได้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมทุกคน ขอโทษด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้แดดเข้าตาอย่างแรง <laughs> มองวิวอะไรไม่เห็นแล้ว ระฆังที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ มีมาตั้งแต่ปี 2474 เลยนะทุกคน เป็นระฆังที่แบบมีประวัติยาวนาน ตอนนี้ชายว่าวีเอะชายว่าว่ะ <laughs> ทุกคน วันนี้เป็นไร สงสัยตื่นเช้า เอาใหม่นะคะ วันนี้ชายาวีเองก็จะขอความปังปุริเย่ให้ตัวเองในปี 68 นี้นะคะ เรามาเคาะกันค่ะ ขณะนี้ก็นั่งรอเพื่อนอยู่ที่วัดนะคะ มาพูดถึงเรื่องต้นปีนิดๆหน่อยๆละกันเนาะ คือจริงๆช่วงนี้จะได้ยินคำว่า manifest บ่อยมาก มันคืออะไร อันนี้ก็คือแบบเป็นช่วงแบบชยาขอแทรกแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าขณะรอ ก็คือ manifest คือการดึงดูดสิ่งดีๆมาให้สู่ชีวิตนะคะ ก็จะเป็นการตั้งเป้าแหละ เอาจริงๆมันก็คือเป็นเหมือนเขาบอกว่าบนโลกใบนี้มันจะมีกระแสแห่งความคิดอะทุกคน ที่เราสามารถแบบคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราอยากได้มากๆ ปรารถนาอยากได้มากๆ แล้วเราก็ส่งกระแสจิตนั้นออกไป เพื่อใครสักคนหนึ่ง หรือเพื่อเรื่องราวที่เราอยากได้ในชีวิตอะมันก็จะเป็นการเหมือนแบบทำให้เรารู้สึกว่าเราตั้งมั่น ตั้งใจ และเราก็จะไปถึงจุดหมายนั้นได้ด้วยการ manifest นะคะ ก็คือปีนี้ถ้าสมมติมันคือต้นปีเนาะ ถ้าทุกคนมีอะไรที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้อะก็ขอให้จดเป็นรายการเลยค่ะ และทำให้ได้นะคะ และมันก็จะสำเร็จ แต่ว่าการทำอะต้องมีแบบไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะ เหมือนตัวเองพูดว่าแบบยกตัวอย่างละกัน สมมติฉันอยากจะเก็บเงินให้ได้ 10,000 บาทภายในปลายเดือนมกราคมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมี deadline ที่ชัดเจนและระหว่างทางก็คืออาจจะต้อง list ไปเลยแบบจดไปเลยว่าวันนี้ฉันจะเก็บเงินแบบ 500 บาท 5 วัน 1,000 บาท 5 วัน 10 บาท กี่วันอะไรเงี้ย ให้มันได้ครบ 10,000 อ่ะ คือเราต้องตั้งเป้าและทำมันจริงๆนะ ไม่ใช่แค่แบบว่าคิดแต่ไม่ทำ manifest คือการคิดแล้วลงมือทำนะคะ มันถึงจะสำเร็จ อันนี้ก็เป็นชยาแทรกๆมาให้ทุกคนนะจ๊ะ ขณะนี้ก็ขอนั่งดูบรรยากาศวัดที่นี่กันนะคะ สวยงามอยู่นะทุกคน เห็นไหม วันนี้ก็คือมาในแนวแบบแต่งตัวสุภาพมาเข้าวัด ก็คือใส่กระโปรงยาว เสื้อแขนสั้นปิดไหล่ปิดทุกอย่าง เพราะว่า มาวัดเนาะเมืองไทยห้ามใส่ขาสั้น ห้ามใส่กระโปรงสั้น ห้ามใส่แขนกุดสายเดี่ยวอะไรเงี้ย แต่จริงๆคือเวลาถ้ามาในวัดละแวกฝั่งธนฝั่งพระนครอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีผ้าคลุมให้เราแหละหน้าวัด แต่ว่าถ้าเราสามารถแบบเตรียมตัวเองมาจากบ้านได้ก็จะสะดวกสบายเด้อ คิดว่าหลังจากทริปนี้ต้องไปหาของกินนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะกินอะไรกันแถวนี้นะคะ ไปค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้แบบเก็บตกนะ ก็คือว่าเมื่อกี้แอบถามไกด์คนไทยที่มาเป็นไกด์ที่วัดหลวงพ่อซัมปอกงอะค่ะ ไกด์บอกว่าที่เนี่ยเนื่องจากว่าหลวงพ่อซัมปอกงเป็นปางมารวิชัยเนาะ ก็คือเป็นแปลเป็นไทยก็คือปางปราบมารอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็คือคนที่จะมาไหว้กันก็จะมาขอเรื่องขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แต่จริงๆก็คือเขาแอบกระซิบว่าคนก็มาขอหวยได้เยอะอยู่นะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะจ๊ะ ขณะนี้ออกจากวัดซัมปอกงมาแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนมาถึงแล้ว เพื่อนแอนสามี ตอนแรกคิดในใจว่าเอ๊ะเราจะโกรธเพื่อนที่เพื่อนมาสาย1 ชั่วโมงแต่คิดไปคิดมาบ้านเพื่อนเหมือนอยู่ต่างจังหวัดอะทุกคน บ้านเพื่อนอยู่ไหนนะ
อยู่สมุทรปราการค่ะอยู่บางปูค่ะ
บ้านเพื่อนอยู่บางปูเธอเราก็เลยเราไม่ต้องไปโกรธเขาดีกว่า <laughs> เหมือนคนแบบต่างจังหวัดมาเที่ยวในกรุงเทพแล้วก็หลงคิดหลงทาง
บูลลี่
<laughs> ไม่ได้บูลลี่แต่หมายถึงว่าการมาของนางค่อนข้างลำบากนิดนึง
แล้วฉันก็ต้องไปเดินแบบอ้อมขึ้นสะพานเนี่ยท่าเรืออยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นหรือฉันต้องไปเดินอ้อมสะพานนู้น
นี่นี่นี่ ทุกคนนางมาโดยเรือใช่ปะ นี่คือฉัน นี่นะคะ นางลงเรือจากท่านี้นะคะ แต่ไม่มีเรือข้ามฟากนางต้องไปข้ามสะพานพุทธตรงนั้นจ้ะ <laughs> ตลกปะ สงสารทรหดมากเวอร์อ่าวเลยวัดทุกคน เรามาถึงจุดต่อไปแล้วนะคะ หลังจากเดินออกมาประมาณ 5 ก้าวจากวัดกัลยาก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิม ก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันค่ะ เลียบน้ำเลย คือถ้าแดดไม่ร้อนขนาดเนี้ย คิดว่าน่าจะเป็นแบบบรรยากาศที่ดีมากนะไป วันนี้เป็นวันมูเดย์ของ CHAYA's Weekend ค่ะ มาโชคดีไปด้วยกันนะจ๊ะ ตลอดปีตลอดไป สาธุไป เริ่ม หลังจากเดินออกมาจากศาลเจ้าเกียงอันเกงนะคะ สักนิดสักหน่อยก็จะเจอร้านคาเฟ่ร้านนี้ ซึ่งมีขายแต่น้ำจริงๆ ก็มาแวะพักนั่งให้หายเหนื่อยได้นะจ๊ะคนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ขณะนี้ก็ขึ้นแท็กซี่กำลังจะไปร้านก๋วยเตี๋ยว something ที่กินตั้งแต่สมัยเด็กมาก จนตอนนี้แก่แล้วก็ยังกินอยู่ แต่ว่าไม่ได้ไปนานมากแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านนะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงแล้วนะคะ ก็ถ้าใครมาแถวๆนี้วัดกัลยาแล้ววิ่งเส้นอรุณอมรินทร์น่ะก็คือ บอกคนขับแท็กซี่ไปเลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงทุกคนจะรู้จักมันอยู่หน้าปากซอยทวีทาหรือว่าตรงข้ามกับวัดเครือวันนะจ๊ะเป็นร้านที่กินตั้งแต่สมัยเด็กมากๆจริงแล้วก็ดีใจได้กลับมากินอีกแล้ว รออาหารกันนะฮะ หน้าตาดีมากอยากให้เห็นอะทำไงดี ขออนุญาตหยิบกล้องมาตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมเห็นไหม ขาดน้ำอะค่ะ เกี๊ยวทอดไปเลยจ้ะกระเจี๊ยบโอเลี้ยงหวานน้อยแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ อ๋อได้แล้วนะคะได้แล้วนะ โอเลี้ยงกระเจี๊ยบน้ำเปล่ากินนี้แหละ เกิดความตลกมากก็คือ <laughs> เพื่อนค่ะคุณเพื่อนไม่ได้สื่อสารกับสามีให้ดีเนื่องจากว่าให้สามีไปซื้อขนมถ้วยใช่ปะซึ่งการสื่อสารคือ5ชิ้น5ชิ้นแต่ชาวต่างชาติเข้าใจว่าคือปกติอะขนมถ้วยเขาขายเป็นคู่ใช่ไหมคุณชาวต่างชาติก็เลยเข้าใจว่าเอา5คู่กลับมาด้วยความช็อกซื้ออีนี่มา6คู่เพราะขายเป็นกล่อง ทุกคนต้องช่วยกันกินนะคะ ได้ เก็บแล้วมันเสีย cannot keep ไม่อยากถ่ายเพื่อนเลยเห็นแต่ภาพหน้าแล้วสงสาร <laughs> ไม่อยากถ่ายเพื่อนเลย ก็คือคนละ2คู่ใช่ไหม <laughs> นี่จ้ะ อันใหญ่เบิ้ม <laughs> กินหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ไหนมาเจอกันที่ถัดไปนะคะ มีจริงจังวะ ถ่ายวอล์ก ทำ YouTube ค่ะที่แบบเอาไว้ดูกันเอง ตามได้นะคะมีคนประมาณ200คนที่ตาม อาจจะเป็นคนที่201ได้ไหม เป็นสาวหวานที่สุดในชีวิตโลกแล้วต้องทำอะไรต่อจ๊ะเช่าชุดที่ร้าน Butterfly นะคะชุดละ200อยู่หน้า วัดอรุณตรงข้ามกับเซเว่นอะตรงข้ามกับเซเว่นมีอันเดียวที่เป็นเซเว่นตรงวัดอรุณก็คือตรงนี้คนขายว่าหน้าผมขยมให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าผมไม่โอเคเลย โจทย์ของวันนี้ก็คืออยากเป็นสาวหวาน ชุดหน้าร้านก็สวยเนาะชุดสีนะ
สวยเซ็กซี่ดูแพงและดูผอมด้วย
อ้าวไม่แจ้งก่อน อ้าวดูผอมด้วยมันดีตรงนี้อ่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ทันแล้ว
แต่มันจะไม่ดูแก่หรอกมันเป็นแบบเลือดหมูทองอะค่ะ
สวย
ถ้าแดงล้วนนะแก
เออไม่ทันแล้วเอาเป็นสาวหวานเออใช่
ตากล้องเขาจะมีท่าให้เราใช่ไหม
มีค่ะเดี๋ยวเขาสอนเลย ทำคอนเทนต์ก็บอกเขาเลยว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงครึ่งหัว
ครึ่งหัว อ๋อยังไงก็ได้ค่ะ หรือว่า ได้หมดเลยเอาให้งามเอาให้งามตัววันนี้คือเป็นคนสวย น้องแบบยากจังอ่ะพี่โจทย์พี่ทำไมมันยากจัง
โจทย์นี้ยากจังอ่ะ
เออโจทย์ยากอีกแล้ว ทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วดีกว่านะ <laughs> ชอบกันบ๊ายบาย
เจเหมาะกับตรงนี้มาก
เดี๋ยวไปถ่ายที่ไหนก่อน
เจก็เหมาะตรงนี้มากขยะเปียก
เดี๋ยว
ทุกคนแปลงร่างแล้ว แปลงร่างที่เวลาเที่ยงตรง อยู่ที่ประมาณแบบพีคอาวเที่ยง อย่างร้อนเลยก็จะเป็นการเช่าชุดมูลค่า200
ไม่จริงรวมกันหมดแล้วไม่ได้
แต่ถ้ารวมแบบจิปาถะน่าจะหลายบาทเดี๋ยวเราค่อยสรุปนะเราค่อยสรุปนะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีการ ใช้เงินแก้ปัญหานิดหน่อย โดยการจ้างตากล้องเดี๋ยวเราจะมีแนะนำน้องอ่านนะคะอีกทีหนึ่งน้องอ่านคือตากล้องของเราตอนนี้เราก็จะแนะนำตัวเองก่อนตื่นเต้นนะเธอจะเป็นสาวหวานนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเหมือนชาวต่างชาติ ขณะนี้ก็เข้ามาที่วัดอรุณแล้วนะคะบรรยากาศในวัดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยว CHAYA'S Weekend จะเปิดให้ดูนะก็จะมีการถ่ายรูปเล่นด้วยให้ดูเบื้องหลังด้วยแล้วก็ชมวัดด้วยค่ะแต่กล้องเรารีบกล้องเราไปไหนแล้วไม่รู้ ขอถ่ายวิดีโอไปด้วย ตรงนี้เหรอ อันนี้คุณน้องอ่านนะคะก็จะเป็นตากล้องของเราในวันนี้เป็นหมายเลขอะไรอ่ะ247เป็นหมายเลขนี้ตลอดเลยเหรอเป็นผู้เล่นหมายเลข247 ใช่เป็นผู้เล่นท่านนี้ตากล้องอะค่ะมาจ้างที่นี่ได้เลยก็จะมีตากล้องที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มแบบนี้นะหลายๆคนซึ่งได้รับการอบรมแล้วก็ได้รับใบแบบประกอบการมาได้รับใบอนุญาตที่มาถ่ายรูปในวัดอรุณนี้ได้นะจ๊ะก็สามารถจ้างได้อยู่ที่ชั่วโมงหนึ่ง 1,500 บาทกี่รูปก็ได้กี่ล้านรูปก็ได้น้องก็จะพาเราไปในมุมที่มันเป็นมุมยอดฮิตมุมสวยๆมุมแปลกๆอะไรอย่างงี้ก็น้องก็ช่วยคิดท่าโพสด้วยจ้ะขณะเพื่อนที่ฉันก็กำลังถ่ายรูปอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเริ่มละเริ่มละเริ่มเลย ขณะนี้ก็ถ่ายรูปเล่นอย่างมีความสุขอยู่ที่วัดนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากที่มาเช่าชุดไทยถ่ายรูปเหมือนเรา แล้วก็ต้องรอคิวในจุดที่มันเป็นไฮไลท์นะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ Chaya's Weekend จะมีโลอะไรมาอวดบ้าง นี่เป็นการแต่งตัวแบบหวานที่สุดในชีวิตแล้วอะ นี่รอคิวนักท่องเที่ยวถ่ายรูปอยู่ค่ะ ไปถ่ายรูปกันต่อแดดเที่ยงจ้ะ
เราคิดว่าเราอยู่ประมาณยุโรป
ยุโรป
แดดจะแรง
หนูก็มองโลกบวกเกิน <laughs> ยุโรปก็เคยขาวใสมาก่อนขาวชมพูมาก่อนถ้าเจอกันใหม่ปีหน้าก็กลายเป็นคนดำพอดี อาจจะเป็นรูปที่ดีที่สุดในวันนี้ก็ได้
อ่า
<laughs> ดูจากสภาพเฮ้ย
โอ้ย สวย
เราต้องหลับตาเพราะเราถ้าลืมตาแล้วหยีแน่
เออ
น้องอ่านตากล้องนะคะ น้อง247ของเราบอกว่าเวลาที่แสงสวยๆแบบอยากให้มันละมุนละม่อมหน่อยก็คือหลัง 3:30 นะ ประมาณนี้ถึงจะได้แดดที่ดูแบบละมุนละม่อมแล้วก็ค่อยๆดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยกันนะจ๊ะ แต่อย่างเราอะมาเวลาที่ไม่ค่อยดีนะ เรามาประมาณแบบเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงอะไรเงี้ย แดดมันก็จะอยู่บนหัวมันจะไม่งาม คือที่เห็นหลายๆรูปที่ถือร่มเพราะว่าต้องบังแดดกับหน้านะ เพราะว่าลืมตาไม่ได้จ้า อันนี้ก็เป็นมุมของพระปรางวัดอรุณนะคะ
กลับมายืนที่เดิม อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่มีผู้ติดตาม200คน
ดีนะมันมีความสุขนะ
จริงเราทำสิ่งที่เราชอบ
การทำแบบนี้นะมีความสุข
เสร็จแล้วเหรอไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว
ขณะนี้กำลังออกจากวัดอรุณแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยไม่ได้แบบทำอะไรเลยนอกจากถ่ายรูปเล่น เพราะว่ามันร้อนมาก แล้วก็คนเยอะมาก ก็เที่ยวเล่นถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ไหว้ท่านในใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะนี้ก็กำลังจะขึ้นเรือไปต่อกันที่วัดพระแก้ว ว้าว ดูคนดิ ขณะนี้ก็รอข้ามเรือข้ามฟากไปวัดแก้วนะคะ 5 บาท 5 บาทเท่านั้น นั่งรอ นั่งด้วยกันไหมคะ <laughs>
คนต่างชาติเยอะมาก โอ้ว้าว โอ้ว้าว ขึ้นเรือข้ามฟากมาแล้วค่ะทุกคนตะดึง ตะดึง ข้างล่างคือแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามฟากไปที่ท่าเตียนเพื่อที่จะไปวัดพระแก้ว ก็เดี๋ยวต้องไปเดินหาทางกัน เพราะว่าถ้าวัดพระแก้วรู้สึกจะเดินไป1 โล2 โล ไม่รู้ ตาม CHAYA'S Weekend ไปนะจ๊ะ เป็นวันแบบรีบเปิดใจ สรุปว่าจากวันไหว้พระกลายเป็นวันงงๆเฉย จากท่าเตียนโอ้
ปิดตั้งแต่สนามบินอะไรนะดอนเมืองพอมาถึงดอนเมืองปุ๊บวัดก็ปิดเลย
จริงป่ะเนี่ย เฮ้ย เจอเรื่องตกใจ ก็คือแบบเป็นก็คือเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับเราเราไม่เคยเจอนะ ก็คือสามีของเพื่อนเป็นคนต่างชาติใช่ไหม แล้วก็มีแบบชายฉกรรจ์สงหมายถึงว่า เวลาเราเดินอยู่ริมถนนอย่างเงี้ยเลี่ยงจากท่าเรือ ก็จะมีชายฉกรรจ์แบบพุ่งตัวเข้ามาบอกว่า วัดปิดแล้ว แต่เขาช่วยได้ แต่คือต้องให้เงินเขาแบบพิเศษเพื่อที่จะพาเขาไปเธอ ฉันเกิดมาจะไม่เคยเจอ บ้าไปแล้ว แล้วคืออยู่รั้ววัดอะนึกออกปะ คือแบบที่สาธารณะไม่ได้มีการปิดบังอะไรก็คือเดินมาแบบเข้าชาร์จเลย คือถ้าเป็นคนจิตอ่อนจิตหลอนก็คือ เชื่อนะ นี่คืองงอยู่ แบบมันเกิดอีหยังขึ้น เพราะว่าสามีเพื่อนพูดว่า ครั้งที่แล้วเขามาลงเครื่องที่ดอนเมืองใช่ไหม แล้วเขาก็จะไปสมุทรปราการก็เราจะไปเดินเรียกแท็กซี่อย่างเงี้ยแหละ เราก็แบบเจอคนบุคคลแปลกหน้าเข้ามาชาร์จที่สนามบินแล้วพูดว่าไม่มีรถให้เรียกแล้วรถหมดแล้ว แต่ถ้าอยากไปอ่ะจ่ายเขา3,000เดี๋ยวเขาพาไป <laughs> นี่คือสังคมคนไทยเหรอ ตกใจมาก นี่คือช็อกเอาพูดจริงไม่ได้เป็นคนใสๆแต่ว่า ไม่เคยเจอด้วยตัวเองมาก่อนตกใจมาก โปรดเตือนทุกๆคนนะจ๊ะขณะนี้ก็เป็นระยะเวลาน่าจะ1 โลแล้ว จากท่าเตียนเดินมา ถึงท่าช้างแล้วค่ะ ท่าเรือที่ใกล้วัดพระแก้วที่สุดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวไปวัดพระแก้วที่ ฝั่งขวามือนี้นะฮะ วัดพระแก้ว
Feeling young and free, gonna leave it all behind.
Chaya's Weekend มาไหว้วัดพระแก้วเผื่อทุกคนแล้วนะคะ แต่ดูปริมาณคนก็จะเห็นได้เพียงนิดหน่อยต้องขออภัยด้วย <laughs> เธอคนเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้จากข้างล่างเพราะคนแบบ เยอะมาก นี่ก็คือมาพรมให้ตัวเองอ่ะแล้วเราอ๋อดอกไม้เขาวางไว้ให้อยู่แล้วใช่ไหมขณะนี้ก็พยายามมารับน้ำมนต์จากวัดพระแก้วนะคะ ก็คือพรมให้ตัวเองได้เลย ขอให้ตัวเองโชคดีตลอดทั้งปี พ่อแม่โชคดีตลอดทั้งปี พยายาม
ไปอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เราเกรงใจเขา พรมน้ำมนต์ให้ตัวเองโชคดีโชคดีตลอดปีนะคะ2568ให้ขอให้ป้าแม่ด้วยละกันป้าแม่ไม่ได้มาให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆไม่มีอุปสรรคสาธุสาธุสาธุ
สาธุ คนถ่ายด้วยนะ
สาธุคนถ่ายด้วยขอบคุณค่ะ ตอนนี้มาอยู่นะพ่อปู่ฤาษีนะคะก็คือเป็นพ่อปู่ฤาษีที่มาไหว้เพื่อความสุขภาพดีเป็นสิริมงคลเนาะ เป็นท่านหมอของพระพุทธเจ้านะคะเป็นความเชื่ออย่างนั้นก็เลยมาไหว้เพื่อให้สุขภาพดีในปีนี้ค่ะ ขณะนี้ก็ออกนอกวัดแล้วนะคะเนื่องจากว่า คนเยอะมากก็มาไหว้เพียงแค่จุดสำคัญตอนมาก็เตรียมโพยมาด้วยก็ดี เพราะว่าอาจจะแบบ <laughs> เสียสมาธิได้ไปตอนนี้ออกนอกวัดแล้วนะจ๊ะ เพื่อนไม่ได้เข้ามาด้วยนะเพราะว่าค่าเข้าสำหรับชาวต่างชาติอยู่ที่500 บาท ก็ราคาสูงนิดนึงก็อันนี้เป็นทริคสำหรับคนที่อยากมาวัดพระแก้วนะคะก็คือแนะนำว่าให้มาในวันธรรมดาถ้าสามารถมาได้นะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็คือจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยที่รวมตัวกันแบบเยอะมากมายมหาศาลแต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาคนไทยก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าทุกคนต้องไปทำงานเนาะถ้าเลือกได้ก็แนะนำวันธรรมดานะคะส่วนตอนนี้ก็เดินออกมาที่ทางออกแล้วค่ะด้านหลังก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังถ้าทุกคนเคยเห็นกันก็คือขออนุญาตเดินผ่านแล้วนะ แล้วก็มีการเดินโชว์สวนสนามนิดๆหน่อยๆ อ๋อตรงนี้จ้ะขอบคุณค่ะไม่เอาน้ำแข็งขอบคุณนะคะ ขณะนี้ก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะจ๊ะอยู่ชื่อร้านว่า Happy Tummy Time ไม่ไหวกับแดดมากมายนี่ขนาดแบบเริ่มต้นมกรายังแดดขนาดนี้แล้วคิดดูว่ากว่าจะถึงเมษา หน้าทุกคนน่าจะแบบละลาย <sighs> หิวน้ำมากหิวน้ำแบบหิวน้ำเลยนี่สิ่งช่วยชีวิตของชาวไทยจำนวนมากก็คือยาดมเอาจริงมีแบบเยอะมากเลยอ่ะมีเกือบทุกยี่ห้อเลยแล้วก็ไม่เคยถือออกจากบ้านซื้อกลับบ้านเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้บ้านแล้วก็ซื้อมาอีกแหละ ทริปของ CHAYA'S Weekend ก็ยังจะไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวหลังจากนั่งพักกินน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อกันที่วัดโพอีกหนึ่งจุดค่ะเพื่อจะไปเป็นการแบบไหว้พระคือวันนี้อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบมากเนาะแต่ว่าก็ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับต้นปีนะจ๊ะเดี๋ยวพอไหว้พระเสร็จที่วัดโพเราก็น่าจะกินข้าวอะไรแถวนี้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะไปละเชียร์ ขณะนี้ก็อยู่ในวัดโพนะคะ ก็จะเป็นพระนอนองค์ใหญ่มากสำหรับใครที่ไม่เคยมาก็หาโอกาสมาไหว้กันได้นะคะ ขณะนี้ก็เดินวนมาจนถึงพระบาทแล้วนะคะ ออกมาจากพระวิหารพุทธไสยาสน์แล้วนะคะ ตอนนี้ยามเย็นแล้วประมาณ 4-5 โมง ก็เริ่มมีความแบบลมดีแล้วนะ แต่ว่าเหมือนที่ทุกคนเห็นคนเยอะแบบว่าเยอะสุดๆไปเลย ก็CHAYA's Weekend อาจจะถ่ายอะไรให้ได้เยอะๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในเขตวัดแล้วก็ประกอบกับว่าเหมือนที่แจ้งว่าคนเยอะมากจริงๆก็ไม่สะดวก แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกคนในวันนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาของอาหารเย็นแล้วนะคะ มาอยู่ที่ร้านคุณพี่ร้านชื่ออะไรอะ ร้านชื่อว่ามีเดียมแลท่าเตียนนะคะ คนเยอะมากก็คือมายืนรออยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้นะ ก็อยู่ออกมาจากวัดโพทางออกเลย ข้ามถนนมาแล้วก็ซ้ายมือนิดนึงไม่ไกล หน้าร้านไม่มีชื่อร้านนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเห็นคนต่อคิวเยอะๆก็ตรงนี้แหละ ก็คือร้านเปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะคะวิวดีมากได้นั่งข้างนอก บรรยากาศแบบมันอยู่เมืองนอกปะนี่แล้ววิวข้างหลังเป็นวิววัดโพ ทุกคน CHAYA's Weekend จะบอกว่ากิจกรรมการเดินคือเยอะมากเกิน 19,000 ไปแล้ว แล้วก็อันนี้คือข้าวมื้อที่ 2อะเธอ ฉันลืม ฉันไม่ได้กินข้าวเลย ฉันหิวข้าวมาก แต่ก็ว่าทำไมวันนี้ฉันแบบหิวข้าวจังวะ อ๋อสรุปมื้อเช้าก็คือก๋วยเตี๋ยวชามเล็กๆที่ทุกคนเห็นไป หลังจากนั้นก็ไม่ได้กินอะไรเลย จนกินได้ทีนี่คือ 5:30 หิวมาก ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน หิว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  ในที่สุดอาหารก็มาแล้วทุกคน เป็นเวลา เกือบ6 โมงก็คือรอคิวครึ่งชั่วโมง รออาหารอีกครึ่งชั่วโมง <laughs> ดีใจมาก ปากสั่นมือสั่น หิวสุด เปรี้ยวปิด ยำวุ้นเส้นนะคะทุกคนภูมิใจมาก กินแบบหิวโหยสุด ตอนนี้ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครเพิ่งเปิดเจอ Chaya's Weekend ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปอิ่มเอมกับมื้อเย็นแล้วหิวโหยสุด บ๊ายบาย ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ การเก็บตกก็คือ <laughs> สามีของเพื่อนดิฉันจ้ะ เป็นคนเบลเยียมจ้ะ เขียนภาษาไทยได้
เ
<laughs> อะไรนะ
อ่านออกไหม
อ่านออก
Just for a camera.
เบอร์อะไร เบอร์
เบียร์เบียร์
ไม่มี
ไม่มียอยักษ์
เยอะแยะ เบียร์อะไรเยอะแยะ
เก่งมากอ่ะเธอ <laughs> ตอนนี้เขาสั่งอาหารกันเพิ่มนั้น คุณสามีเป็นคนเขียน ฉันงง งงมาก แค่นี้แชร์เวียนจบแล้ว เธอดู ภูมิใจในภาษาเราแม้ทุกคนป้าบอก งงมาก ไปละ